นัทมีเรีย อั้มอธิชาติ ย้อนเส้นทางรัก สิบ ปี วันนี้ต้องเจอข่าวลือเลิกรา
ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อย รักไม่ช่วยอะไรเลย
ต้องบอกว่าเป็นกระแสข่าวลือที่ทำเอาแฟนคลับต่างตกใจไปตามๆกัน กับข่าวอักษรย่อ ส่อแววเตียงหัก พระเอกตัวท็อปนอกใจภรรยานักร้องดังยุค เก้าสิบ เพราะไปติดสาวคนใหม่ ซึ่งข่าวดังกล่าวถูกโยงไปถึงคู่สามีภรรยาคนดังอย่าง อั้มอธิชาติ และนัทมีเรีย หากย้อนเส้นทางรักอั้มอธิชาติกับนัทมีเรีย ต้องบอกว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่แฟนคลับต่างส่งกระแสเชียร์หนักมาก จากวันที่รู้ว่าอั้มอธิชาติเดินหน้าจีบนัทมีเรีย จุดเริ่มต้นความรักของอั้มนัท ทั้งคู่พบกันที่งานบุญ เพราะอั้มนับถือหลวงปู่แลที่วัดพระทรงจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งตัวอั้มเป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่แล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่ได้ชักชวนกันไปทำบุญ ซึ่งอั้มเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสารแพรวว่า รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรหลายอย่างที่ใช่เมื่อก่อนเราอาจบังเอิญเจอกันตามที่ต่างๆ แต่พอความรู้สึกผมเริ่มเปลี่ยน ถ้าคุณนัดชวนไปไหน จะพยายามทำตัวให้ว่าง จัดคิวของตัวเองเพื่อให้ได้เจอ ทั้งที่ตอนนั้นยังเรียกพี่นัทอยู่เลย แต่การจีบสาวนัทไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เพราะต้องฝ่าหลายด่าน ทั้งเพื่อนๆและคนรอบตัวของฝ่ายหญิง แต่อ้ำไม่ย่อท้อ อาศัยความดีและมีสัมมาคารวะ เข้าหาทำความรู้จักกับคนใกล้ชิดของนัท จนสามารถเอาชนะใจทุกคนได้ในที่สุด ทั้งนี้ นัทมีเรียเคยให้สัมภาษณ์ถึงความรักกับอ้ำว่า อยู่กับอ้ำแล้วสบายใจ ตัวอ้ำก็เข้ากับคนรอบตัว และไลฟ์สไตล์ของเธอได้หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงพัฒนาขึ้นอย่างช้าๆ แล้วก่อนที่จะมาคบกันอย่างจริงจัง พระเอกหนุ่มก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่าง เช่น เลิกดื่มเหล้า เลิกสูบบุหรี่ มีหนึ่งประโยคที่อั้มอธิชาติพูดในงานแต่งคือ การได้อยู่กับผู้หญิงที่มีจิตใจดี ทำให้ตัวอ้ำเองกลายเป็นคนที่ดีขึ้น และสัญญาว่าจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งทำให้หลายคนซึ้งจนกั้นน้ำตาแทบไม่อยู่นัทอั้มเข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สิบ ปี ที่ชีวิตคู่มั่นคงและแข็งแรง แต่ล่าสุดด้วยข่าวลือทั้งหมดที่นัทอั้มถูกโยงว่าเลิกรานั้น อั้มอธิชาติก็ได้ออกมาพูดผ่านโซเชียล โดยยืนยันว่าเรื่องราวดังกล่าวไม่เป็นความจริง ยังเจอกันอยู่ทุกวันเหมือนเดิม
ไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นข่าว คือจริงๆถ้าว่าเราเดินทางเยอะเราทำงานเยอะใช่ไหมครับ แล้วบางทีคนก็อาจจะเห็นนู่นเห็นนี่ต่างหรือเปล่าหรือไปต่างนะอันนี้เราไม่รู้ แต่ก็ต้องบอกว่าอักษรย่อก็อาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า
ไม่มีค่ะเขาเจาะจงเลยค่ะไปฟังสิคะพ่อไม่งั้นจะหัวร้อนหรอกค่ะใช่
อืม เขาเจาะจงเลยเหรอ อ่ะถ้าเจาะจงใครจะเข้าใจยังไงก็ตาม ตอนนี้ก็ยังปกติดียังรักกันดีอยู่นะครับ ยังปกติไม่ได้มีอะไรนะครับฉันก็สบายใจได้ในทุกข้อความนะครับ
แต่ต่อมาไม่นาน นัทมีเรียก็ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมด้วยข้อความแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงเพลง Be OK ในท่อน I just wanna be okay ซึ่งแปลว่า ฉันแค่อยากจะโอเค พร้อมทั้งโพสต์ภาพกุมมือหลานสาว โดยเขียนแคปชั่น Together จากนั้น นัทมีเรียยังได้แคปภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่บ่งบอกเวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที ทำให้คนแห่ถอดรหัสกันยกใหญ่ ว่าอาจจะเป็น Angel Number ในทางโหราศาสตร์อินเตอร์ ที่ตีความหมายว่ากำลังจะพบการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัว การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะจัดสรรให้ได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กลับมาดูแลตัวเอง อาจจะต้องอยู่คนเดียว และรู้สึกโดดเดี่ยวสักพัก แต่ชีวิตจะก้าวต่อไป